สวัสดีครับ สวัสดีกันวันอังคารที่ 25 วันนี้นะครับ กลับมาพบกันวันนี้นะครับ วันอังคารที่ 25 มกราคมนะครับ ใกล้แล้วนะครับที่จะ สิ้นเดือนมกราคมนี้นะครับ เป็นเดือนแรกนะครับของปี 2565 นะครับ ก็เมื่อวานได้เข้าไปดู ในส่วนของคะแนนนะครับของ คุณเจแมมนะครับ ก็เรียกว่าเหลืออีกเพียงแค่1 Diamond นะครับ 600 PV ทางด้านขวาเนี่ย ก็จะมีคุณสมบัติครบ เป็นตำแหน่ง Star Maker นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับ ก็ถือว่าเป็นท่านที่ เป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างมากๆเลยสำหรับในการทำธุรกิจเครือข่ายนะ มาจากคนที่ไม่เคยทำมาก่อนนะ ไม่ ได้เก่งมาก่อนนะครับ คือไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายนะครับ ไม่ใช่เป็นนักเครือข่ายใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ สร้างองค์กรแต่ตั้งสู่ความสำเร็จได้อย่างนี้ วันนี้ผมไม่มีมอนิเตอร์นะ ไม่มีมอนิเตอร์สำหรับดู ทักทายเพื่อนๆนะครับถ้าเข้ามาก็ต้องขออภัย ต้องขอขอบคุณนะครับ ทักทายกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมกลับไปดู ที่ Messenger แป๊บหนึ่ง ครับ ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยว เอาลิงก์ไปวางก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าท่าน ไม่ได้กลับเข้าไปดูนะ เพราะว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องมาสำหรับมอนิเตอร์นะครับ คงจะไม่ได้ลุกไปแล้วแหละ ก็ยินดีล่วงหน้านะครับ ถ้าเรานะครับสามารถขึ้นในตำแหน่ง Star Maker ได้เนี่ยนะครับ โดยธรรมชาตินะ หมายถึงว่าจากการทำงานของเราจริงๆนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีผู้ที่จะประสบความสำเร็จเป็น Star Maker ตามติดเราขึ้นมาเนี่ยในองค์กรเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยของคุณเจแหม่มเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย เพราะว่า เขา ใช้ นะครับระบบ ในการทำงาน โดยพื้นฐานแล้วเจแหม่มเองก็เป็นคนที่ทำงานอยู่ใน ทำงานเป็นธุรกิจตัวเองนะครับ เป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่ง ซึ่งถ้าถามว่ายุ่งไหม มีเวลาไหมนะก็ยุ่งจริงๆนะครับ แต่ก็จะสรรเวลาได้สำหรับในการที่จะเข้าไปเรียนรู้นะครับ เข้าไปใช้เครื่องมือทางออนไลน์เนี่ยในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย ขับเคลื่อน ตัวเองได้แล้วไปขับเคลื่อนคนในทีมได้ ก็กลายเป็นคำว่าขับเคลื่อนองค์กร ของตัว JMM เองนะ ฉะนั้นเนี่ย ผมได้โมเดลแล้วโมเดลที่จะ เรียกว่าสูตรสำเร็จ นะครับ จะเรียกว่าอะไรล่ะไม่เรียกว่าสูตรสำเร็จไม่รู้จะเรียกอะไรก็สูตรนี้แล้วสำเร็จ คือเจ๊แหม่มทำจนสำเร็จ ก็ใช้ระยะเวลาเนี่ย3 เดือน ก็ถือว่าไม่ได้ยาวนานนะ3 เดือนแล้วขึ้นมาตำแหน่ง Star Maker เป็นคะแนนธรรมชาติด้วย มีองค์กรที่ มีคะแนนไล่ตามมาด้วยนะครับพร้อมที่จะขึ้นมาตำแหน่ง Star Maker นะฉะนั้นต้องขอขอบคุณเจ๊แหม่มเลยนะครับที่มีความ มุ่งมั่นตั้งใจจดจ่อนะครับกับ การทำงานนี้นะเพราะว่าเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นอีกจำนวนมากเลยครับจากนี้ไปนะ ครับ วันนี้ผมพูดถึงการตอบข้อโต้แย้งต่อเลยนะครับเป็น EP ที่3นะก็เป็นคลังความรู้เครือข่าย ท่านสามารถที่จะไปดู แฮชแท็ก นี้ได้นะครับ ในเรื่องการตอบข้อโต้แย้งนะครับต่อจากเมื่อวานเนี่ยซึ่งได้นำเสนอไว้ที่ ห้อง Start to Success ที่ไลน์แล้วนะครับแล้วก็มี ผมบันทึกเป็นคลิป เสียงที่ผมพูดอยู่ด้วยนะกลับไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับยาวเลยตรงนั้นแต่วันนี้ผมเอามาทบทวนกันนะครับสำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้เข้าไป ในการ ตอบข้อโต้แย้งนะ เอาเรื่องของ ทีนี้การตอบข้อโต้แย้งของแต่ละหัวข้อแต่ละข้อ นะครับ ข้อโต้แย้งเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ข้อโต้แย้งเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับข้อโต้แย้งคือเช่น ไม่มีเงินไม่มีเวลา นี่คือเกี่ยวกับคำว่าไม่นะ เหมือนเมื่อวานเนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่า ข้อโต้แย้งเนี่ยมันอาจจะมีข้อโต้แย้งแท้ข้อโต้แย้งเทียมนะครับข้อโต้แย้งจริงข้อโต้แย้งลวงนั่นแหละ <laughs> ข้อโต้แย้งลวงเนี่ยมันก็คือข้ออ้างนะ ถ้าเราจับรู้ว่านั่นคือข้ออ้างนะครับ ก็อย่าพยายามพุ่งชนนะครับ อย่าพยายามพุ่งไปชนกับคนที่มีข้ออ้างหรือโต้เถียงกับคนที่มีข้ออ้างนะครับ แพ้แน่นอนครับ แต่ถ้าว่า ข้อโต้แย้งนั้นเป็นข้อโต้แย้งที่เราต้องการข้อมูลเพิ่มเติม นะครับหรือว่าข้อกังวลสงสัยกลัวของเขาเนี่ยนะครับ อันนั้นแหละครับท่านก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยขจัดออกไปได้นะขจัดข้อโต้แย้งนั้นออกไปได้แต่ถ้าเป็นข้ออ้างเนี่ยนะครับ เราก็ หยุดไว้ก่อนของผมเนี่ยผมก็จะหยุดไว้ก่อนแล้วมันเป็นข้ออ้างถ้าเรารู้แล้วว่ามันคือข้ออ้างนะครับ ข้อโต้แย้งเช่นไม่มีเงินนะไม่มีเวลาไม่ชอบนี่คือไม่ไม่ไม่เลยนะ กับกลัวนะครับ ข้อโต้แย้งที่เป็นความกลัวนะความกังวล กลัวทำไม่ได้ กลัวถูกหลอกนะ <laughs> กลัวแนะนำคนไม่ได้คนแนะนำคนไม่เป็นนะกลัวพูดไม่เก่ง กลัวทำแล้วไม่สำเร็จนะ เห็นไหม ไม่รู้เรื่องไม่เก่งออนไลน์นะครับ ทำมาเยอะแล้ว เห็นคนทำเยอะแล้วไม่รู้จะชวนใครนะ เห็นคนข้างบ้านก็ทำตัวนู้นตัวนี้ไปหมดแล้วคนที่รู้จักก็ทำตัวนู้นตัวนี้หมดแล้วไม่รู้จะชวนใคร กลัวชวนคนไม่ได้นี่แหละครับเห็นไหมไอ้ความกลัวความกังวลเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคำถามประเภทนี้หรือว่าเป็นคำโต้แย้งประเภทนี้เนี่ยก็ เรายังสามารถที่จะตอบข้อโต้แย้งได้นะ <coughs> อ่ะมาดูนะ เช่น คำว่าไม่มีเงินเนี่ยนะครับ อ่ะเราอาจจะถ้า นั่นเราก็อาจจะใช้คำว่าเหมือนกันก็ได้แต่ว่า ดูสถานการณ์นะ เหมือนกันเลยเราก็ไม่มีเงินเหมือนกันตอนที่เราเข้ามาทำก็ได้นะเพื่อเป็นพวกเดียวกัน แต่ถ้าท่านบางทีเนี่ย ท่านเป็นคนที่มีฐานะเขารู้ ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีเงินน่ะเห็นไหมไอ้ประเภทซื้อของซื้อสินค้า 3,600 บาทเนี่ย <coughs> ไม่เป็นปัญหาอะไรเลยเนี่ยนะครับ แล้วเราบอกว่าอ๋อพี่ก็เหมือนกันนะไม่มีเงินเราไม่ได้นะ ครับ <laughs> ไอ้คำว่าเหมือนกันเนี่ยเป็นพวกเดียวกันเนี่ยก็ต้องดูความเหมาะสมด้วย คือเขารู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีเงินอย่างเงี้ยสมมตินะแล้วเราไปใช้คำว่าเราก็เหมือนกันนะไม่มีเงินเหมือนกันเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่สอดคล้องกับในสถานการณ์นะ ไม่มีเงินเนี่ยบางครั้งเนี่ย เราก็จะเห็นว่าในธุรกิจนี้เนี่ยฮะ ถ้าเราสามารถขายสินค้าได้เนี่ยเราก็สามารถเอามาเปิดรหัสในรหัสของเราได้ถูกไหม เราเปิดสมัครเป็น member แล้ว แต่เราไม่มีเงินนะ600 บาทเราไม่มี 3,600 บาทไม่มีเราทำอย่างไรล่ะ เราก็นำเสนอสินค้านั้นไปขายครับ ไปหาสรรพคุณมา ไปหารูปภาพมานะครับไปหาคลิปวิดีโอคลิปเสียงมา ที่ มีคนรีวิวถึงผลิตภัณฑ์ แล้วก็เสนอขาย กับใครครับเสนอขายกับคนที่ เรามีเครดิตด้วยอ่ะคำว่ามีเครดิตด้วยไม่ใช่ว่าเคยให้เขายืมเงินไม่ใช่แบบนั้นนะหมายถึงว่าอาจจะเป็นน้องสาวเราอย่างเงี้ยนี่เรามีเครดิตในฐานะเป็นพี่ เราเคย ช่วยเหลืออะไรบางอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์เขาเคยหกล้มแล้วเคยช่วยยกเนี่ยนี่ก็คือมีเครดิตต่อเขาแล้วนะครับอย่างเงี้ยเราอาจจะ ไปขายแรกๆกับคนที่มีเครดิตนะครับ อันเนี้ย ไม่ใช่ว่าให้เราไปเอาไปแนะนำเหมือนที่ผมพูดนะแต่หมายถึงว่ามันเป็นทางออกของเราด้วยนะ ถ้าวันนี้ใครที่กำลังบอกว่าไม่มีเงินเนี่ยนะครับ เราก็สามารถจะโต้แย้ง ขจัดข้อโต้แย้งนี้ได้ด้วยเช่นอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรครับเพราะว่าสามารถสมัครสมาชิกไว้ได้ฟรีก่อนเลย เมื่อเรามีผลงานเนี่ยบริษัทเนี่ย ก็จะจ่ายค่าตอบแทนให้เราด้วยเนาะ เราเนี่ยครับ อาจจะไปเริ่มต้นด้วยการความเป็น member กับเขาก็ได้ แต่เราต้องมั่นใจจริงๆนะครับว่า เขาไม่มีเงินจริงๆเช่นเขาทำงานประจำเขารอเงินเดือนอย่างนี้นะครับ เช่น เขา มีรายได้แบบ หาเช้ากินค่ำอย่างนี้นะครับ วันละเท่านั้นเท่านั้นจริงๆอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเขามีรายได้ประมาณเท่าไหร่ อันนี้อาจจะเป็นทางออกให้กับเขานะถ้า เขาเนี่ยนะครับ ต้องการที่จะ หารายได้จริงๆนะ ก็ต้องบอกว่านี่แหละที่เราไม่มีเงินเนี่ยนะครับก็เลยมาชวนทำ <laughs> ที่มาชวนทำก็เพราะไม่มีเงินนี่แหละเพื่อจะได้มีเงินนะทำธุรกิจนี้เนี่ย จะมีรายได้เพิ่มเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเดือนละ 5,000 ถึง 10,000 เนี่ยนะ น้องเพนคิดว่ายังไงบ้างครับอย่างนี้ก็ได้นะนี่เป็นคำถามถามกลับ ไม่มีเงินใช่ไหม ถ้าทำธุรกิจนี้แล้วมีรายได้สัก 5,000 ถึง 10,000 บาทเนี่ยต่อเดือนเนี่ย น้องเพนคิดว่ายังไงบ้างครับอย่างนี้นะ คำว่าน้องเพนคิดว่าอย่างไรบ้างครับเนี่ยเป็นคำถามปลายเปิดเพื่อให้เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยอาจจะ แสดงความคิดเห็นอื่นๆออกมานะ แต่ถ้าเราบอกว่าถ้ามีรายได้เพิ่ม 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือนเนี่ยจะดีไหมครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่เขาจะตอบได้คือคำว่าดีแล้วก็ไม่ดีแต่โดยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้อะไรนะครับจากคำตอบของเขาเช่นว่าก็ดีสิใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้คำถามปลายเปิดเช่นเป็นคำถามกลับว่า คุณเพนคิดว่ายังไงบ้างครับ ถ้ามีรายได้ สัก 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับคุณเพน คิดว่าอย่างไรบ้างครับแค่ว่าคิดว่าอย่างไรได้นั้นเฮ้ยคิดว่าอย่างไรเหรอ ก็ดีสิ แต่ใช่ไหมเขาจะมีคำว่าแต่ของเขามาด้วย คำว่าแต่แล้วก็ข้อโต้แย้งของเขาเนี่ยมันทำให้เปิดโอกาสให้กับเราเนี่ยนะครับ ค่อยๆขจัด ข้อโต้แย้งของเขาไปทีละข้อทีละข้อทีละข้อ จนสุดท้ายเนี่ยหมดสิ้นไป คลายความกังวลใจนะครับ จนถึงจุดคลายความกังวลใจเนี่ยนะครับนั่นแหละครับให้เราปิดการขาย ถ้าไม่ถึงจุด คลายความกังวลใจเหล่านี้นะครับ อย่าเพิ่งปิดการขาย ก็อาจจะถ้าวันนั้นไม่จบจริงๆนะครับคือมันก็ยังไงก็กังวลใจอยู่นะครับก็อาจจะใช้วิธี ปลอบใจแล้วให้การบ้านนะปลอบใจให้การบ้านเช่นอ่ะไม่เป็นไรนะคุณเพน วันนี้เนี่ยเราไม่มีเงินแต่ว่า ก็สามารถเข้าไปฟังรายละเอียดธุรกิจได้ก่อนเนาะ สามารถสมัครสมาชิกไว้ได้เลยฟรี อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราแนะนำทางธุรกิจนะ ประเภทแยกไว้ให้ดีนะครับ เพราะเรากำลังไปแนะนำทางธุรกิจไม่เราสื่อสารกันเรื่องทางธุรกิจการที่จะต้องการให้เขาเนี่ยเข้ามาร่วมและก็ขยายงาน เป็นสมาชิก นะแต่ถ้าไปขายผลิตภัณฑ์นี่คนละเรื่องนะข้อโต้แย้งผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ย คำว่าไม่มีเงินเนี่ยนะครับอาจจะสื่อไป2อย่างนะสองอย่างคือไม่มีเงินซื้อสินค้าเพื่อทำธุรกิจกับไม่มีเงินซื้อสินค้านี้เพื่อจะมารับประทาน นะ ซึ่งถ้า เราไปนำเสนอสินค้าใช่ไหมแล้วก็ไม่มีเงินอยู่ตอนนั้นเนี่ยนะครับ แล้วพิสูจน์ได้ว่าไม่มีเงินจริงนะครับ ไม่ใช่พิสูจน์โดยไปซักไปไล่เลียงอะไรแบบนั้นนะแต่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยทำงานรับจ้างนะหรือทำงานรายวันหรือทำงาน ที่มีรายได้ไม่มากพออย่างเงี้ยนะ แต่เรื่องของการที่จะให้ของสินค้าไปก่อนเนี่ยผมไม่สนับสนุนนะผมไม่แนะนำ นะ เพราะมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องไปทวงถามอีกแล้วถ้าเขาไม่จ่ายก็อาจเป็นการโกรธเคืองกันอีกแบบนี้นะ ดังนั้นการให้สินค้าไปใช้ก่อนเนี่ยโดยที่ไม่ได้จ่ายเงินเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะ ครับยกเว้นนะโอเคนะถ้าท่านเป็นสนิทสนมกันจริงๆนะโอเคเดี๋ยวฉันให้ก่อนนะสิ้นเดือนมาจ่ายฉันก็ได้อย่างนี้เนี่ยท่านสนิทสนมและไว้เนื้อเชื่อใจกันก็อาจจะทำได้นะแต่ถ้า ก็เรียกว่าผมไม่แนะนำมันก็แล้วกันนะครับมันเป็นภาระผูกพันไปข้างหน้าก็เรียกว่าทำงานไม่จบ <laughs> เพราะว่าทำงานครั้งแรกคือไปเปิดโอกาส นะครับยังต้องทำงานครั้งที่2ด้วยกันตามไปเก็บเงินเองนะก็เรียกว่า โบนัสที่ได้มันก็ไม่คุ้มใช่ไหมแต่ถ้าเรา ไว้เนื้อเชื่อใจกันเป็นน้องสาวอย่างเงี้ยนะครับ เขารอเงินเดือนออกเนี่ยเอาไปขอกินอีกหนึ่งสักกระปุกก่อนได้ไหมเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะก็ดูตามสถานการณ์ นะครับ ไม่มีเงินนะ ไม่มีเวลาครับ ไม่มีเวลาเราก็ต้องดูอีกนะครับว่านี่เป็นข้อโต้แย้งแท้นะเป็นข้อโต้แย้งเทียมนะ ถ้าเป็นข้อโต้แย้งจริงๆเลยเนี่ยนะครับนั่นแสดงว่าก็เราเห็นอยู่นะ เขาทำงานโรงงาน ออกมาเนี่ยนะครับ ออกมาจากเลิกงานเนี่ยเลิกงานเนี่ย มาขาย ทำอะไรล่ะ ทำกล้วยปิ้งทำไอ้ลูกชิ้นปิ้งขายที่หน้าบ้านอีกเป็นรายได้เสริม อย่างนี้นะสมมุตินะ เราก็เห็นแล้วว่าเขาไม่มีเวลานะเรื่องเวลาของการที่จะเข้าประชุมหรืออะไรแบบนี้นะครับ สังเกตว่า9 โมงก็ไม่มีก็ไปอยู่ในโรงงาน ทุ่มหรือ6 โมงก็ไม่มีครับเพราะเขา ขายลูกชิ้นอยู่ใช่ไหม บางทีเนี่ย เราอาจจะไม่เลือกนะครับที่จะแนะนำให้เขาเนี่ย ขอเวลาของเขาเพื่อเข้าไปในห้องประชุมนะเพราะว่าเขายุ่งอยู่อะครับเขายุ่งอยู่ ครับแต่อาจจะแนะนำให้เขาสมัครสมาชิกได้นะบอกว่า มันไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากมายตรงนี้ใช้คำว่าเหมือนกันได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีความแตกต่างอะไรนะเวลามันเท่ากันไม่เหมือนเรื่องรายได้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าเรามีรายได้เยอะเนี่ยแล้วเราแบบบอกว่าเหมือนกันเลยเพราะเขาบอกว่าไม่มีตังค์เนี่ยอาจจะเป็น ทำให้เขามองว่าเรา ตีสนิทอะไรพวกนั้นไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าว่าเรื่องเวลานะครับใช้คำว่าเหมือนกันได้ เหมือนกันเลยผมก็เหมือนกับคุณเพนเลยตอนที่เข้ามาทำใหม่ๆเนี่ยคือจัดสรรเวลายากมากเหมือนกันเลย แต่ก็พยายามดึงเวลาเนี่ย ตอนนั้นก็ไม่ได้เข้าไปฟังเนาะไม่ได้เข้าไปฟังบรรยายหรอกเพราะเราไม่มีเวลาที่จะเข้าฟังบรรยายแต่ก็เริ่มทำธุรกิจได้นะแต่มีคำว่าแต่เห็นไหม แต่ก็เริ่มทำได้นะ เพราะว่า ผมก็ทดลองซื้อสินค้าใช้ แล้วมันใช้ได้เห็นผล มันใช้ดีตอบ โจทย์ต่อสุขภาพของผมเองเนี่ย แล้วก็ผมก็ทำง่ายๆโดยการบอกต่อ ยังไม่ได้ใช้เวลาอะไรบอกต่อคนที่เจอที่พบเจอนี่แหละครับ ยังไม่ได้เข้าไปศึกษาธุรกิจอะไรเลยแต่การเพียงแค่ที่บอกต่อเนี่ยเราก็เห็นว่าสินค้าเนี่ยมันใช้ได้ใช้ดีจริงๆนะ ก็ทำให้เริ่มมีรายได้นั่นแหละถึงจะได้ปลีกจัดเวลาเนี่ยเข้าไป ดูธุรกิจ นี่เป็นการ ต่อรองนิดนึงนะครับว่าโอเคนะครับ ธุรกิจเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นด้วยการที่จะต้องไปเรียนรู้ซะทีเดียวนะมันสามารถเริ่มต้นด้วยการสมัครสมาชิกนะ แล้วซื้อสินค้าซึ่งกระบวนการทำนั้นไม่ต้องใช้เวลาอะไรเลย <laughs> ไม่ต้องใช้เวลาอะไรนะซื้อสินค้าไม่ต้องใช้เวลาอะไรนะ เหมือนกับเรา ทำจิ้ม Lazada นะครับ เราอาจจะ บอกว่าอันนี้ไม่ได้รบกวนเวลาคุณเพนเลยนะครับเพราะว่าเป็นการทำงาน ผ่านลักษณะช่องทางออนไลน์อีคอมเมิร์ซคล้ายๆเนี่ยเราสั่งซื้อสินค้ากับ Lazada เราใช้เวลาเพียงแค่กระบวนการในการสั่งซื้อแล้วทีนี้เนี่ย เวลาเราใช้ดีแล้วเราบอกต่อกับคนอื่นเนี่ยครับ คนอื่นก็ทำเช่นเดียวกันกับเรานะเราไม่ได้ไปขายเขานะ ไม่ได้หมายถึงว่าเราเนี่ยใช้เวลาเนี่ย ไปนั่งพูดเพื่อขายเขาเราอาจจะแนะนำไปทางช่องทาง LINE ก็ได้นะครับ เพื่อจะแนะนำสินค้าตัวนี้เพราะมันดีสุขภาพเราจริงๆ ผมเริ่มต้นธุรกิจอย่างนี้ครับและต้นปัจจุบันนี้เนี่ยผมก็มีรายได้เนี่ยเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทอย่างนี้สมมุติว่าเรามีรายได้นะ แต่ถ้าเราไม่มีรายได้เนี่ยเราก็อาจจะอ้างอิงบุคคลที่3ก็บอกว่า คุณเจ๊แหม่มเวลาเจ๊แหม่มเนี่ยคุณเจ๊แหม่มเนี่ยทำมาเนี่ย ประมาณ3 เดือนเนี่ยมีรายได้เป็น 10,000 กว่าบาทแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะเฉลี่ยก็ มีรายได้เพิ่มมาเดือนละ 5,000 โดยที่เขาเนี่ย ก็ยัง ขายอาหารตามสั่ง ทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้าแล้วก็เก็บร้านกว่าจะเก็บร้านเสร็จก็ นู่นแหละเย็นทุ่มนะแบบนี้นะ แต่ก็เขาก็ทำได้ หนูเห็นอย่างนั้นเลยเนี่ยหนูก็เลยเข้ามาทำด้วยหนูนั่นคือเรานะ หนูเชื่อว่าพี่เป็นเริ่มต้นได้ค่ะ อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่คือเราเห็นอยู่ว่าเขาเนี่ย ทำงานอย่างนั้นจริงๆนะครับและไม่มีเวลาจริงๆมันข้อโต้แย้งจริงนะแต่ข้อโต้แย้งลวงเช่น พี่ไม่ค่อยมีเวลาจ้ะอย่างนี้ หมายความว่าไง ก็ไปเห็นเขาทำอะไรอยู่ใช่ไหมเขาเป็นแม่บ้าน คำว่าไม่มีเวลานั่น คือเป็นการ ใช้สำหรับป้องกันตัวเอง ในการที่จะให้อีกคนมาปิดการขายเขา นะ คือเหมือนกับกำลังบอกไหนๆว่าอยู่สต็อปอยู่ตรงนั้นเนี่ยฉันไม่มีเวลานะอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราเนี่ยเดาใจเขาได้เนี่ยเดาจากคำพูดเดาจากใจเขาได้เนี่ยอย่าไปรุกครับ นะเพราะถึงอย่างไรเนี่ยนะครับ เขาต้องการที่จะสื่อสารกับเราว่าฉันไม่มีเวลาแต่เพราะว่าเขาบอกว่าฉันไม่มีเวลาเราก็บอกว่าอ๋อคุณเพนครับไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเยอะแยะเลยอะไรพวกนี้นะครับเหมือนกับเป็นการโต้แย้งกับสิ่งที่เขากำลังป้องกันมากกว่านะ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยสำหรับถ้าเรารู้ว่าคนนั้นบอกกับเราว่าไม่มีเวลาเนี่ยแต่เขาเนี่ย ไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย เราต้องไปหยิบเรื่องอื่นมานะครับ เรื่องของผลลัพธ์ นะ โดยที่ไม่แตะกับเรื่องเวลานั่นเลยเพราะเขาพูดเรื่องเวลาเราไม่แตะครับเราไปแตะนู่นผลลัพธ์ นะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือ อาจารย์ธีรเดชสมมติยกตัวอย่างอีกนะ พี่ธีรเดชนะ นี่ คุณพี่ แอล เจอกับพี่ธีรเดชเนี่ย แก อยู่บ้านอย่างเดียวเลย ทำรายได้เดือนหนึ่งตอนนี้นะแสนกว่าบาทแล้ว ตั้งแต่ โควิด มาไม่ได้ออกจากบ้านแต่ไม่ได้เป็นแสนน่ะกับธุรกิจสุจุนเนี่ย นู่นไปหูผึ่งอะตรงนู้นนะ ครับฉะนั้นอย่าไปโต้แย้งสิ่งที่เขา บล็อกเรานะครับเรื่องไม่มีเวลาไปเอาผลลัพธ์นะครับมาแสดงเขาอีก อ๋อเหรอ จริงเหรอเขาได้จริงเหรอนี่เห็นไหมมีเกิดข้อโต้แย้งขึ้นมาแล้ว คือเรายั่วให้เกิดข้อโต้แย้งเห็นไหมเพื่อให้เขาเนี่ยครับ คำว่าจริงเลยนี่แสดงว่าใจเปิดนิดนึงนะ มันจะจริงเหรอ แม่งก็จะถามทำไม ครับ ถ้าเขายังยืนยันคำเดิมก็ยังไงฉันก็ไม่มีเวลานะไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย <laughs> ก็ เตรียมตัวถอยนะครับถึงแม้ว่ายั่วด้วยรายได้ด้วยอะไรไปแล้วนะใช่ไหม แต่ถ้าว่า คือ เราไป พูดถึงอีกประเด็นหนึ่งนะครับเรื่องรายได้นู่น ไปตอบก็ตัวเองเรื่องรายได้นู่นนะครับว่ามันเนี่ยเพื่อดึงประเด็นใหม่ขึ้นมาให้เกิดการโต้แย้งใหม่ ข้อโต้แย้งนี่ไม่ใช่ไม่ดีนะข้อโต้แย้งนี่ดีนะครับถ้าไม่มีข้อโต้แย้งเลยเนี่ยท่านกลับบ้านมือเปล่าครับ มันนั่งบื้ออย่างเดียวครับไม่พูดอะไรเลยนะ <laughs> ไม่พูดอะไรกับท่านเลยเนี่ยนะครับ <laughs> ท่านก็จะงงมากโอ้อะไรวะ <laughs> กูมาคุยกับมึงมึงไม่คุยกับกูเลย เพราะก็ไม่มีข้อโต้แย้งเพราะสิ่งที่นักขายนะครับที่เก่งๆเนี่ยคุณต้องล่อดึงให้เขาเกิดข้อโต้แย้งขึ้นมานั่นแสดงว่าเขากำลังเปิดใจนะ จะได้จริงเหรอนี่อย่างนี้ครับนี่เสร็จเรานะถ้าพูดเราจะได้จริงเลยเนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราอธิบายครับ มันเปิดโอกาสให้เราเนี่ยให้ข้อมูล นี่ น้องเพน ตอนแรกนะเชื่อไหมพี่ก็ไม่เชื่อนะเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยอีกใช่ไหมพี่ก็ไม่เชื่อนะ แต่พี่ก็ได้เข้าไปฟัง <laughs> ในห้องที่เขา ถ่ายทอดความรู้ให้เนี่ยนะ เฮ้ย บอกได้เลยพี่เทเรียนนี่ได้จริงๆไม่เมคไม่มั่ว ไม่ขี้โม้นะ ก็เปลี่ยนจากการที่คือเป็นคนขับแท็กซี่อ่ะจนปัจจุบันนี่นะเป็นผู้นำในบริษัทธุรกิจสุจุนนี่นะ มีรายได้เดือนละเป็นแสน ลองดูกันไหมลองไปฟังเขาดูไหมอ่ะเขาพูดเขามีบรรยายเนี่ยทุกวันเลยเวลา 9 โมงกับ 11 นาฬิกาลองไปฟังดูไหม ฉันไม่สะดวกหรอกฉันสะดวกก็ตอนเย็นๆนุ่น <laughs> สะดวกก็ตอนเย็นๆใช่ไหมอยากฟังแสดงว่าโอเคนะ 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นวันนี้ไปฟังกันดูไหมพี่เพน นะ อ่ะ ลองดู เอามาเชิญเลยครับ เชิญเข้ากลุ่มเลยหลักการก็เชิญเข้ากลุ่มเลยคุณอย่าทิ้งช่วงนะครับ กำลังร้อนเนี่ยคุณอย่าไปทิ้งช่วงเดี๋ยวตอนเย็นๆก็เชิญอย่างเงี้ยนะเพราะตอนเย็นพอเชิญเนี่ยอันนี้ลืมแล้วลืมสิ่งที่พูดกันแล้วครับไม่เอาแล้วไม่สนใจแล้วไม่เข้าแล้วเชิญปึ้งอ่ะพี่เป็นเลยเข้าเลยค่ะอันไหนคะอ๋อนี่ห้องนี้จ้ะชื่อเอไดมอนด์อ๋อจ้ะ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 โอเคเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย หนูแจ้งเตือนอีกทีนะ เดี๋ยวจะส่งคำเชิญแจ้งเตือนอีกทีนะตอนนี้เข้ากลุ่มแล้วแหละ อย่าลืมปิดไมค์นะพี่นี่รูปปิดไมค์เป็นอย่างนี้ครับ จบครับ จบครับ เคสของ ไม่มีเวลา ใช่ไหม โอเคนะ หาประเด็นอื่นขึ้นมาถ้าเป็นข้อโต้แย้งลวง แต่ถ้าเป็นข้อแย้งจริงนะครับข้อโต้แย้งจริงนะท่านก็ต้อง ปลอบใจเขา ด้วยการที่ว่ามันไม่ใช่เป็นภาระนะครับ กับการใช้เวลา ไม่ต้องใช้จำเป็นต้องใช้เวลามากมายนะ หรือว่าเริ่มต้นด้วยการที่ ไม่ต้องใช้เวลาก็ได้มันสมัครสมาชิกได้นะมันสามารถสั่งซื้อสินค้าได้นี่คือการเริ่มต้น ส่วนที่จะทำให้เกิดรายได้นั้นมันเกิดจากการที่เราทานแล้วเห็นผลแล้วบอกต่อ นะธุรกิจนี้เรียบง่ายไม่จำเป็นที่จะต้อง สละเวลามากมายนี่โอเคนะครับเราพูดอย่างนี้ได้นั้นสำหรับคนที่ไม่เวลาจริงๆกับคนที่ บอกกับเราแบบข้อโต้แย้งลวงมานะ เราก็ต้องยกประเด็นอื่นมาเพื่อให้ ปิดกับข้อโต้แย้งเรื่องไม่มีเวลาของเขานะ โอเคนะ งั้นวันนี้ 24 นาทีแล้วนะครับมาพบกับโปรชัยไลฟ์อย่างนี้ได้ทุกวันที่ กลุ่มนี้นะครับถือว่าเป็นคลังความรู้เครือข่าย ท่านสามารถที่จะได้เอาไป เป็นเทคนิคในการที่จะไปขยายเครือข่ายของตัวท่านเองนะครับก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ สามารถสร้างรายได้ได้จริงๆนะฮะสำหรับเพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามาแล้วอาจจะมาติดตามย้อนหลังนะครับท่านก็สามารถที่จะ ขอลิงก์เพื่อเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับที่กลุ่มไลน์ซึ่งมีการบรรยายเต็มรูปแบบนะในเวลา 9 โมงเช้าและเวลา 18 นาฬิกาและเวลา 20 นาฬิกานะครับ หรือถ้าท่านมีเวลาไม่เยอะนะฮะ ก็สามารถติดตามที่ช่องนี้ก็ได้นะครับเรามีรายละเอียดของธุรกิจนะครับเป็นประจำทุกวันมาแบ่งปันถ่ายทอดนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ